สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชิกกอกนะคะ รถใครมานะคะ ดองบ้านมะนาวมาส่งแอดเปรี้ยว มาแล้ว แล้วเมื่อแหละ เมื่อแหละ อ้าวก็เลยว่ามานอนน้ำหลาน จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ อ้าวอะไร
น้องสาว
เพื่อนละเมอน้ำเมะบ่เนี่ยนะคือเอาผ้าห่มด้วย ละเมอน้ำเจ้าบ่
บ่ เมื่อในโรงเรียนเลย
นั่นเลยเพิ่นจะมือน้ำเจ้าบ่นี่นั่นจะมือน้ำอายนี่นะ เพิ่นละเมอน้ำอายเพิ่นบ่
บอกแล้วว่าเบไปส่งแม่เตยเด้อ
บ่ บ่ เออ
ไปให้โอ้แล้วพานออกไปนะรถมานะ พาเด็กเข้ามา
เอาแล้วลบมือฮอดพูนแล้วมีคำบ่ฮอดบ้านเฮา
เออกับความอยู่เลยเนาะ
นั่นล่ะ
ให้อีเปรี้ยวครับอีเปรี้ยวครับมามันไว
กลับไปกับเมะไหม
น่าหน่อไม้
อ่ะเงือกโหเด้อเฮ้ย
ค่อยเอามาหน่อไม้กระสอบนะอันตัว
ไปโรงเรียนก่อน
บ่
ยาวมันนะให้เจ้าเห็นหน่อไม้ส้มค่อยว่า
เออเออ
จะอ่อน
อืม อันนั้นตบน้ำไม้เพิ่นเลยเฮ้ยนี่ดอก
ไม่ไผ่ได้
น้ำไม้ไผ่บ่
ไม่ไรแล้วก็ผู้หาหน่อไม้ไรแล้วผู้หาก้อน
บ่ น้ำไม้ไหลออกแล้วบ่
เก็บอย่างอันหน้ามือนี้นะออกเลยได้
เออย่างกิโลเท่าเลยในดอก
จักแล้วมันลงเหร ลงเถอะ
กลับไปจะไปกับเมะเหรอ จะไปกับเมะโอ้เหรอ ไปกับเมะโอ้เหรอ
ไปเอาไม้ลงอยู่ครัวก่อน
เอาลูกไม้ลงแล้วก็
ไปกราบปู่แล้วก็จะเมื่อ
เออแม่น เมื่อบ้านมะนาวเพิงบาทนี้
มานั่งมาน้ำแม่
อ้าว
นั่งน้ำไม้
ไปแล้ว
ยังนั่งน้ำไม้
อย่านางน้ำอาย
เดี๋ยวเข้ามาเอง
อาบัดเมื่อแล้วเพื่อขาบสะ
กะอายมันนี่เลย
บ่เออ มั่นใจเต็มที่เนาะมาน้ำมัน
เออมันไปทุกที่
โอ้ มีน้ำไม้พร้อมไป รถแม่เปรี้ยว มินน้อยก็ขึ้นแล้วนะคะจะกลับหรือ จะอยู่นะคะมาลุ้นกันว่ามินน้อยจะกลับกับเมฆไหม รถอีซูซุ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกอกนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะ เราก็มาทำความสะอาดนะคะ ที่บ้านป้านะคะ ดูฝุ่นย่าก็มาทำ ภารกิจนี้นะคะ เนี่ยมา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 กินน้ำมามามา กินน้ำกินน้ำหิวน้ำบ่ กินน้ำหิวน้ำ
เด้อ
เออ
มันอย่างว่าถูกร้อนด้วย
ไม่ต้องเอามันเอาไปบ่
แค่ฝนเข้าอยู่แล้วเนี่ยเถอะ
มามามากินน้ำเลย กินน้ำ นี่กินน้ำนี่กินน้ำกินน้ำเร็วกินน้ำเร็ว กินน้ำโจ กินน้ำไหม ไปไหนอะไร อ้าวฉี่เสียแล้ว เราก็จะออกไปฉี่ด้านนอกแต่มันออกไม่ได้เนาะพี่น้อง อยากออกไปฉี่ด้านนอกแต่ออกไม่ได้ ไป มามามา เราไปฉี่ด้านนอกแต่ออกไม่ได้ มามามา แล้วก็นอนอยู่โอ้ยไม่ได้เข้ามา ไปตลาดมา สองโก้ ไปตลาดมาเป็นยังไงคิดถึงสิ ดูดูดู ดู FC คีออน ดูคีออนคีออน คีออนมา ดูบ้านก่อน เปิดพัดลมให้ก่อนร้อน สี่เป็นสี่เท่าที่พ่อแรงแบบนี้ โอ้ สี่ใส่ผ้า เอา ไม่เอาไปเนี่ยเอาไป ออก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  ออกออก เฮ้อ
ป้าเนี่ย อยากได้โทรศัพท์ของโมนมนะ
ฮะ
อยากได้โทรศัพท์ของคุณลุงนะ
อยู่สิเลย
ฝากไว้กับป้าเออ
โอ้เบิ่งได้เบิ่งได้เจ้าเนี่ยอันนั้นได้ โอ้โห
นะ
ไม่เอาไม่เอา อย่าทะเลาะกัน นอนใครนอนมันอย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน อย่าดื้อ อย่าดื้อนอน อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน รู้ไหมนอนเผลอนอนมัน นอนใครนอนมัน อย่าหยอกกัน อย่าหยอกกันนะ กินข้าวนะ อย่าหยอกกัน นั่น ทำอะไรนี่ โก้ ทำอะไรโก้ จับมือ จับมือ เร็วๆ จับมือ จับมือ เออ อ่ะ จับมือข้างนั้น ข้างนี้ ข้างนี้มา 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 อ่ะ สองข้างเลย สองข้าง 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 อ่ะ สองข้าง เอามา จับมือ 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 จับมือก่อน จับมือหน่อย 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 จับมือ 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 ไม่ใช่ จับมือ จับมือ ดูพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อยู่กับสองแสบนะคะ สวัสดีค่ะ